สัมผัสประสบการณ์ใน BYD Experience Store แบบนี้ผ่าน Apple Vision Pro อันนี้นะครับ มองเห็นอะไรเนี่ย สะท้อนที่หน้าจอด้านหลังผมแบบนี้เลยนะ อย่าง Personalize นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์พลังงานใหม่ที่คุณชอบได้จากที่หน้าจอนี้นะครับเนี่ยสมมุติผมเลือกปุ๊บเขาก็จะบอกนะครับว่ากดที่สมรรถนะสูงขับสนุกนะครับก็จะมาเป็น BYD Seal เนี่ยเลือกได้เลยนะว่าชอบสีแบบไหน สมมติอยากเข้าไปดูภายในรถนะครับ เดินทะลุไปเลยฮะไม่ต้องเปิดประตูรถครับ เข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในอย่างว่าง U8 นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ BYD Experience Store นะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยที่แยกอโศกนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ทุกท่านสามารถแวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะครับ และทุกท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์อันหลากหลายของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า BYD และ Denza ซึ่งน่าแปลกใจนะ ในพื้นที่ที่ทุกท่านเห็นที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างนัก แต่ทุกท่านจะได้ชมรถยนต์ไฟฟ้าที่หลากหลายรุ่นที่ไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อน ซึ่งจะเป็นไปได้ยังไงแน่นอนนะครับ ไฮไลท์ที่นี่คือการมี Apple Vision Pro ที่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์เหมือนที่ทุกท่านเดินทางไปที่ประเทศจีนได้เลย เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตามผมมาเลยมีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีนะครับ เราก็ต้องทำความรู้จักแบรนด์ของเขากันหน่อยนะครับ ในมุมของ BYD Journey นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแบรนด์ BYD เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากยานยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่เขาเริ่มต้นจากการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ทุกคนดูสิฮะแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ย เป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่สามารถ recharge ได้นะครับสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปใหม่ได้นะครับมีตั้งแต่ไซส์เหมือน AA ที่เราใส่รีโมทแอร์หรือว่าไซส์ที่ใส่กับโทรศัพท์มือถือนะครับในหลากหลายรุ่นในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็น Motorola ไม่ว่าจะเป็น Nokia นะครับเบื้องหลังคือแบตเตอรี่ของ BYD ทั้งนั้นเลยนะที่ผลิตให้เขานะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนกระทั่งต่อมานะครับในแบรนด์ของ BYD เนี่ยก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยรุ่นแรกของเขาก็คือ BYD F3 แต่ว่าที่ทั่วโลกรู้จักจะเป็นตัวนี้ครับ BYD F3DM นะครับหรือว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เป็นแบบ Mass Production คันแรกของโลกเลยนะครับ นั่นก็คือคันนี้นั่นเองในปี 2008 ตามมาอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-bus e-truck นะฮะ ไปสู่อุตสาหกรรมที่เป็นระบบขนส่งทางราง ตอนนี้ BYD ก็พัฒนาเข้าสู่อุตสาหกรรมที่เรียกว่าเป็นชิปเซ็ตเล็กๆแล้วนะครับ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญเลยก็คือการเข้าสู่ประเทศไทยในปี 2023 BYD ได้ก่อตั้งโรงงานนอกแผ่นดินจีนครั้งแรกที่ประเทศไทยในปี 2023 ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เป็นความร่วมมือกับบริษัท Roewe Automotive จำกัด ในฐานะผู้จำหน่ายและผู้ให้บริการหลังการขายในประเทศไทยนั่นเองนะครับ และมุมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นมุมที่เราเอาไว้จัดแสดงโมเดลรถในรุ่นต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้แน่นอนครับโมเดลใหม่ล่าสุดของเรา BYD Seal 5 DMI Super Hybrid อยากชมคันจริงก็มาที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้ผมติดตั้ง Apple Vision Pro เรียบร้อยนะครับ นี่ต้องใส่แมสด้วยนะ เป็นหน้ากากป้องกันนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ ในมุมนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทุกท่านสามารถที่จะสัมผัสประสบการณ์ใน BYD Experience Store แบบนี้ผ่าน Apple Vision Pro อันนี้นะครับ มองเห็นอะไรเนี่ย สะท้อนที่หน้าจอด้านหลังผมแบบนี้เลยนะอย่างตอนนี้นะครับผมใส่ Apple Vision Pro แล้วนะครับภาพที่ผมเห็นมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณดูจากหน้าจอนี้นะ เอาละครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ นี้ต้องฝึกนิดนึงนะ แบมือแล้วก็กดปุ่มของเขานะครับ เพื่อเป็นการเลือกแอปพลิเคชัน หรือว่ากดที่ด้านข้างปุ่ม home ที่อยู่ข้างแว่นก็ได้นะครับ นี่ครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ มีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง จากด้านซ้ายเนี่ยมี ฟังชิงเป้านะครับ แอปสีดำๆทางฝั่งซ้าย ถัดมาเป็นอย่างว่างนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น Denza Vision นะครับ ส่วนนั้นทางฝั่งขวาเนี่ยเป็นอันใหม่ที่เรากำลังพัฒนานะครับ ก็จะเป็นตัว Thai 3 นะครับ ก็จะเป็น Off-road SUV แต่ไม่เป็นไร คุณเลือกอันไหนก็ได้เอาไว้ดูนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมลอง Denza Vision ให้ดูนะครับ มองที่ Denza Vision แล้วก็กดคลิกแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่ กดคลิกแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอก็จะขึ้นว่า Welcome to Denza Vision อันนี้จะเป็น มุมมองของ Denza Vision นะครับ คุณสามารถเลือกดูรถได้เลยนะ อันซ้ายสุดเป็น Denza N9 นะครับ ถัดมาเป็น Denza Z9 GT นะครับ คันนี้ตัวแรงเลยจะบอกให้นะ สื่อมวลชนได้ลองหลายท่านแล้ว มี BYD Battery Lab นะครับ เดี๋ยวดูทีละอัน ผมเอาไฮไลท์ก่อน สมมติคุณอยากดู Denza Z9 GT นะครับ มองแล้วก็กดคลิกแบบนี้ครับ นี่เข้ามาแล้วครับเลื่อนตรงนี้ได้นะครับเลื่อนออกขยับออกไปแบบนี้ได้นะครับ อยากดูภายในของเขาใช่ไหมอันนี้ ปกติไม่ง่ายนะผมบอกเลยนะครับถ้าคุณอยากเข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นตัว BYD Blade Battery ตรงนี้ไม่ว่าจะดูตัวถังน้ำมันหรือแม้แต่ท่านที่มีความรู้เรื่อง Engineer นะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับนักศึกษาสายวิศวกรรมสายการออกแบบเนี่ยมาดูสิเหมือนจริงมากนะฮะ แทบจะจับได้เลยอ่ะเห็นน็อตเป็นน็อตนะครับนี่อะไรฮะซุ้มโช้คนะครับนี่ดูแบบนี้เลยนะฮะ เราเดินทะลุเข้ามาเลยนะครับแต่ระวังหน่อยนะตอนใส่แว่นเนี่ยตรงนี้ผมคุ้นๆว่าเป็นโซฟา นี่เห็นไหมฮะเนี่ยเดินไปต้องระวังนะครับต้องมีผู้ช่วยหน่อยนะครับมีข้อมูลบอกดูตัวเลขมอเตอร์สเปคต่างๆนะครับจากที่หน้าจอแบบนี้ได้เลยนี่ เมื่อกี้ดูเดนซ่าเรียบร้อยนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมว่าไม่อยากให้พลาดเลยนะฮะ อย่างว่างนี่อย่างว่าง U8 ครับคันนี้ เนี่ยคุณสามารถเลือกแบบเปลี่ยนสีรถได้ด้วยนะสมมุติแบบคุณอยาก customize เองอ่ะมีสีอะไรบ้างสีภายนอกสีเขียว สีดำ สีขาวนะครับเปลี่ยนล้อก็ได้เป็นลายแม็กหน่อยปึ๊บนี่ เลือกได้เลยนะครับลายแม็กแบบไหน ภายในได้หมดเลยนะครับเอาล่ะอยากสัมผัสประสบการณ์นะครับเราจะเดินเข้าไปบนรถคันนี้ครับ นี่ ระวังโซฟานะระวังโซฟานะครับเดินเข้ามาอย่างนี้ฮะ สมมติอยากเข้าไปดูภายในรถนะครับเดินทะลุไปเลยฮะไม่ต้องเปิดประตูรถครับ เข้ามาแล้วตอนนี้ผมอยู่ในอย่างว่าง U8 นะครับนี่เป็นตำแหน่งเหมือนแบบ ผมนั่งอยู่ด้านหลังอะนะครับก็จะมองเห็นด้านหน้า นี่มีช่องแอร์ตรงนี้มีปุ่มแบบนี้ sizing นี่จะเป็น sizing ที่เหมือนจริงมากนะครับ เดินเข้าไปดูที่ผมจะชนอะไรไหมสมมุติผมอยากจำลองเป็นคนขับ แต่อันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะนี่แบบนี้อุ้ยชนจอแล้วเห็นไหมอันนี้ต้องระวังต้องระวังเนี่ยแบบนี้ฮะเนี่ยลองขับได้เลยนะครับเดินกลับมานี่ครับ นี่เดี๋ยวทะลุออกมาก่อน <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าอยู่ที่นี่ที่เดียวเนี่ยใส่แว่น Apple Vision Pro นะครับคุณจะเข้าไปสัมผัสประสบการณ์จริงในรถได้เลยนะครับ นี่ครับผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า BYD รุ่นไหนนะครับมุมนี้ครับเป็นมุมที่ทุกท่านได้เข้ามาลองได้นะครับคุณสามารถ personalize นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์พลังงานใหม่ที่คุณชอบได้จากที่หน้าจอนี้นะครับเนี่ยสมมุติผมเลือกปุ๊บเขาก็จะบอกนะครับว่าคุณชอบฟีเจอร์แบบไหนในรถยนต์พลังงานใหม่ของคุณนะครับเช่นผมกดที่สมรรถนะสูงขับสนุกนะครับก็จะมาเป็น BYD Seal เนี่ยเลือกได้เลยนะว่าชอบสีแบบไหนนะครับสีดำสีขาวสีน้ำเงิน นะฮะเนี่ยกดดูหรือว่าอยากจะดูภายในก็เนี่ยเลือกดูได้นะครับซึ่งนี้ก็จะมีสเปครถ คันไหนที่เหมาะกับคุณนะครับมาเลือกจากมุมนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นมุมโมเดลของเขานะครับ ใครเป็นแฟนคลับของ BYD ที่นี่มีหลากหลายรุ่นนะฮะ ไม่ต้องไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่มาจับคันจริงในแบบโมเดลตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาออกแบบเนี่ยปิดฝากระโปรงก็ได้ ปิดเปิดประตูก็ได้นะครับ นี่มาดูใกล้ๆนะครับ อย่างว่าง U8 นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ Formula เป้า 5 นะครับ ฟางจริงเป้า 5 นะครับคันนี้นี่ อันนี้อะไร Denza N7 นะครับ นี่ดูตรงนี้ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยแว่วๆมานะครับว่าใครเป็นนักสะสมมุมนี้น่าจะเป็นมุมโปรดของคุณนะครับ อาจจะมีให้ช้อปปิ้งออกไปเก็บที่บ้านก็ได้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ BYD Experience Store นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่ให้ทุกท่านสามารถมาสัมผัสประสบการณ์ แล้วก็ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศสบายๆนะครับ หรืออย่างมุมนี้เนี่ยก็เป็นอีกมุมยอดนิยมนะฮะที่มี souvenir มากมายนะครับจากทาง BYD นะครับรับรองมีจำหน่ายเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ แวะมาได้นะครับที่นี่ทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์แล้วก็หยุดตามวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับที่ชั้น 1 อาคาร Interchange 21 ที่แยกอโศกนะครับ เอาละครับ ถ้าใครมาแล้วพิมพ์คอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อยนะครับว่าชอบตรงไหนอยากให้เพิ่มตรงไหน เดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปอ่านในทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ